ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสินค้านะครับผมอันนี้นะครับผมเป็นสินค้านะครับที่สั่งจาก Lazada นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาติดตามรับชมนะครับว่าเป็นอะไรนะครับผมอ่าก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมที่สำคัญครับอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปกันเลยนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับผมไปกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราพบกับรายการโชคดีรีวิวนะครับผม อ่ะวันนี้นะครับเราจะมารีวิวสินค้ากันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการแกะเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแกะนะครับ อ่าขออนุญาตนะครับผมแกะให้ชม อ่าขอแกะแบบสไตล์บ้านๆเลยนะครับผม สไตล์การแกะกล่องแบบแบบของผมนะครับไม่เคยเสียดายกล่องนะครับแล้วก็ไม่เคยเสียดายซองด้วยนะครับผมเพราะว่าแกะไปก็แล้วเพราะว่าแกะไปแล้วก็ได้ทิ้งนะครับผม อ่านะครับนี่ถ้าจะไม่ผิดนะครับผมตัวนี้ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น PowerBank นะครับผม แบบพกพานะครับแบบตัวเล็กนะครับผม อ่านะครับอันนี้เป็นองค์ประกอบ ภายนอกตัวกล่องนะครับผมอันนี้เป็น PowerBank นะครับผม นี่นะครับผมตัวกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็น body นะครับผมเป็นกล่องภายนอกของมันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาติดตามรับชมนะครับผมกล่องภายในนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม อ่าขออนุญาตแกะให้ชมนะครับผม นะครับ มาดูกล่องเหมือนกับเคยแกะมาแล้วนะครับ ชมพร้อมกันนะครับผม ทางนี้นะ แทนแทนแทน นี่นะครับผมตัวนี้ จะเป็น PowerBank นะครับแบบพกพาสะดวกนะครับผม ตัวนี้ครับอยู่ที่ราคานะครับไม่ถึงสองร้อยนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าบาทนะครับผมถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดหรือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเลยครับผม อ่ะ อันนี้เป็น body นะครับผมองค์ประกอบอ่าภายในนะครับตัวกล่องนะครับ อ่านี่ก็จะมีสองรูนะครับผม จะมีสองรูนะครับผมตัวนี้ สิ่งที่เขาแถมมาให้เรานะครับก็จะมี อันนี้จะเป็นสายชาร์จนะครับผม สายชาร์จส่วนหัวชาร์จยังไม่มีนะครับมีแค่นี้มาให้เรานะครับผมอันนี้จะเป็นตัวสายชาร์จแล้วก็อันนี้จะเป็นตัว power bank นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูนะครับผม หาปุ่มเปิดก่อนนะครับอ่านะครับอันนี้เป็นปุ่มเปิดนะครับผมจะลองเปิดดูนะครับผม อ่ามาติดตามรับชมพร้อมกันนะครับว่าจะเปิดได้ไหม ปึ๊บปุ่มกดเปิดเลยนะครับผม มีอะไรขึ้นมาไหมเนี่ยอ่ามาแล้วนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับสังเกตนะครับผม จะมีไฟขึ้นแล้วนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเราจะลองใช้ดูนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกระบวนการเทสนะครับผมจะลองเสียบเข้า อ่าสายชาร์จแล้วก็เสียบ มือถือนะครับเข้าไปนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม อ่าต่อไปนะครับจะเป็นการเทสนะครับผมทดสอบคุณภาพของไอตัว power bank ตัวนี้นะครับผมอ่า เดี๋ยวจะลองเสียบ สาย ยู เอส บี เข้าไปนะครับผมนี่เป็นสายชาร์จนะครับ ลองเสียบเข้าไปนะครับผม อ้าว อ้าว ทางไหนเนี่ย เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับผม อ่านะครับเสียบเข้าไปปึ๊บ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเสียบเข้ากับมือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นมือถือเครื่องแม่นะครับ จะได้ไหม อ่านะครับผมสังเกตนะครับผมได้นะครับผม อ่ากล้องไม่โฟกัสแล้วครับพี่น้อง อ่าครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับข้างล่างนะเมื่อกี้ นะครับนี่ครับ กำลังชาร์จนะครับผมข้างล่างนะครับมันจะขึ้นว่ากำลังชาร์จนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับผม นี่ครับกำลังชาร์จนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ก็สามารถใช้ได้ปกตินะครับผม ชาร์จเข้านะครับผม อ่าจะมีตัวรูนะครับมาให้นะครับผมสามารถชาร์จพร้อมกันได้สองรูนะครับผม ตัวนี้นะครับชาร์จพร้อมกันได้สองรูนะครับตัวนี้จะเป็นรูนี้จะเป็นรูที่เอาไว้ชาร์จตัวแบตนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวนะครับผมตัว power bank นะครับผมแบตสำรองนะครับแบบรุ่นจิ๋วนะครับผมตัวนี้ราคาไม่ถึงสองร้อยนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมที่สำคัญครับอย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ